กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับจุดพลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกการแชร์ ขอบคุณสำหรับทุกการดู ขอบคุณสำหรับ ทุกการติดตาม ขอพระเจ้าได้ทรงรับ เกียรติยศและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรท่านทั้งหลาย หัวข้อของเราในวันนี้คือ คำถาม ที่ดีนำมาซึ่งคำตอบ ที่ดี ในเวลาซึ่งประเทศเกาหลีนั้นเริ่มต้นทำ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อเขาทำ ทั้ง โทรทัศน์ทั้งตู้เย็นทั้งรถลาจนทุกอย่างเรียบร้อยจนถึงอันดับหนึ่ง เขาเริ่มถามคำถามว่าหลังจากนี้ประเทศจะไปทางไหน บรรดาผู้นำบรรดาหัวกะทิบรรดานักปราชญ์บรรดาปรัชญาเมธีต่างๆ บอกว่าเราจะต้องมุ่งหน้าไปเพราะคนทำงานเหนื่อย คนเริ่มได้เงินเยอะ เราจะต้องมุ่งหน้าพาประเทศเกาหลีไปทางสายบันเทิง สายดนตรี สาย entertain สายซีรีส์ เกาหลีคิดตั้งคำถามล่วงหน้า มีคนหนึ่งชื่อเซอร์ไอแซคนิวตันในขณะที่หลายหลายคนนั้น กำลัง ไป หลบภัยจากกาฬโรคในเวลานั้นไอแซคนิวตันก็ไปหลบภัยด้วยไปในสถานที่ห่างไกลเหมือนกับพวกเราในเวลานี้ที่เป็นโควิด -19 ตอนนั้นเป็นกาฬโรคใหญ่ ไอแซคนิวตันไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็เคยได้นั่งใต้ต้นแอปเปิลในเวลานั้นในเวลาแบบนั้น ลูกแอปเปิลหล่นมานิวตันตั้งคำถามว่า มันมีพลังงานอะไรทำไมมันถึงหล่นมาทำให้เขาค้นพบ ทฤษฎีอันยิ่งใหญ่แห่งแรงโน้มถ่วง ไอแซคนิวตันเป็นคนที่เริ่มต้นทำทฤษฎีเกี่ยวกับแคลคูลัสซึ่งเรามาเรียนกันจนหัวปักหัวปั๊มทำไมครับเขาตั้งคำถาม เกาหลีตั้งคำถามว่าทำอย่างไรประเทศจะไปอย่างไรเดี๋ยวนี้นักดนตรีเกาหลีนะครับผมเพิ่งดูล่าสุดเนี่ยไปถึงอันดับต้นๆของโลกไม่ว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหรือบอยแบนด์หรือ ชื่อต่างๆดนตรีดีมากซีรีส์ของเกาหลีก็ไปไกลทีเดียวนะครับเพราะนั้นมีหลายครั้งอยากจะถามท่านว่า คำถามเราเคยตั้งไหม เราเคยคิดไหมว่าเวลาแบบนี้ เรามีปัญหาแบบนี้เรามีโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้เนี่ยมันทำไมเหรอชีวิตเราอยู่แค่นี้เหรอเราหาของแค่อยู่ในโลกนี้เหรอทำไมความสุขเราไม่ได้กับสิ่งที่เราคิดว่ามันจะมีความสุขวันนี้ผมเพิ่งคุยกับสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ท่านให้ยกชื่อได้นะครับท่านจะมาเป็นคริสเตียนในอาทิตย์หน้าชื่อคุณอีฟ คุณอีฟบอกว่า เมื่อเขาเจ็บป่วยเป็นมะเร็งเขาเริ่มถามแล้วว่าชีวิตมีแค่นี้เหรอ จนเขาแสวงหาพระเจ้า ผมอยากจะพาท่านไปหนังสือมาระโกบทที่ 8 ชายคนหนึ่งชื่อเยซูได้พูดว่า เพราะว่าถ้าผู้ใดจะได้ของสิ้นทั้งโลก ของสิ้นทั้งโลกฟังดีๆนะครับ iPhone รถยนต์บ้าน 30 ล้านอะไรก็แล้วแต่ เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เคยคิดไหมครับว่าเราถูกหลอกไหม เราถูกหลอกว่าจะต้องมีสิ่งนี้ เราฟังโฆษณา เราดูโฆษณาเยอะ คิดว่าสิ่งนี้จะทำให้มีความสุข ผมก็เคยคิดอย่างนั้นครับ แต่เมื่อของใหม่ออกมา เมื่อผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ออกมา เมื่อเกมอันใหม่ออกมา เมื่อนักร้องวงใหม่ออกมา มันไม่เคยพอครับ พระเยซูจึงตั้งคำถามว่าถ้ามนุษย์จะได้ของทั้งโลกแล้วต้องเสียชีวิตล่ะ ใช่ไหมครับ จุดพลังใจอยากจะให้ท่านตั้งคำถาม จุดพลังใจอยากให้ท่านตั้งชีวิตในเข็มทิศที่ดี เกิดการ movement ที่ยิ่งใหญ่เมื่อบรรดา แม่ชีต่างๆในขบวนการในประเทศอินเดียถามว่าทำอย่างไร เราจะช่วยเด็กที่ขาดแคลนอาหารให้พ้นให้เขามีอ้อมกอดของความรักสักหนึ่งครั้งก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เกาหลีได้ตั้งคำถามแล้วว่าประเทศจะไปทางไหน ประเทศของเราประเทศไทยเราดำรงตนอยู่กับการท่องเที่ยว ผมเพิ่งคุยกับเพื่อนของผมที่อยู่ที่ภูเก็ต ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น และแท้ที่จริงมีคนที่ติดตาม Facebook ของผมกรมวิรกิจโชตินุกูลนะครับ จุดพลังใจนะครับ จุดประสงค์แห่งชีวิต YouTube ต่างๆเนี่ยเขาได้เขียนมาบอกว่า อาจารย์ มันเงียบมากเลย ไม่เคยเกิดอย่างนี้มาก่อน การท่องเที่ยวที่ภูเก็ตเนี่ย3 4 5 6 เดือนนี้จะตายแล้ว เลยถามอย่างนี้ครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะวาง ประเทศของเราไว้เฉพาะการท่องเที่ยว และเกิด โควิดขึ้นมาทำอะไร การบินไทยซึ่งแข็งแกร่งมาแต่ไหนแต่ไรเรารักคุณเท่าฟ้า ตอนนี้แทบจะเอาชีวิตไม่รอดทำไมครับ เพราะไม่เคยตั้งคำถามข้างหน้าว่าถ้า มีจุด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 เราจะจุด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 อย่างไร ชีวิตก็เช่นกันครับ ถ้าเราจะคิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่เพียงในโลกนี้ ความเจ็บป่วยจะมา อุบัติเหตุจะมา ความตายจะมา ความพลัดพรากจะมา ความทุกข์จะมา ปัญหาต่างๆจะตามมา พระเยซูคริสต์จึงตั้งคำถามว่าถ้าเราได้ทุกอย่างแล้วเราเสียชีวิต เสียกำลังใจ เราไม่มีพลังใจ เราไม่มีที่มาที่ไป เราไม่มีเหมือนแก๊สที่เราจะไปเติมรถได้ แก๊สแห่งชีวิตของเราคืออะไร คำถามนี้น่าสนใจ ไอแซค นิวตันนั่งใต้ต้นแอปเปิลแล้วเมื่อต้นแอปเปิลหล่นมาสำหรับเขามันคือคำถามที่มีคำตอบที่ดี ผมเคยถามตัวเองนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เมื่อรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆ ประเทศกำลังขึ้นมา โตโยต้าบอกไม่ทำไม่ทำ ล่าสุดผมเพิ่งอ่านข่าวโตโยต้าบอกว่าเราคงตกขบวนเป็นแน่แท้ ผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งเคยโด่งดังในอดีต ไม่เคยถามว่าเราจะปรับยังไงเราจะทำให้มันดีขึ้นยังไงอะไรเกิดขึ้นครับล้าหลัง มีโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งเมื่อสมัยก่อนนะครับลูกสาววิงวอนขอซื้อมากเลยชื่อ BlackBerry อันดับต้นๆเลยต้องมีพินครับโอ้พิมพ์ได้ดังมากเลย แต่ BlackBerry คิดว่าฉันไม่ต้องตามใครไม่มีคำถามอะไรฉันจะผลิตให้ดีขึ้นฉันจะตามโลกนี้ยังไงฉันต้องการตามความต้องการของคนยังไงเดี๋ยวนี้เราไม่เจอแล้วโนเกียเคยเป็นโทรศัพท์อันดับหนึ่งของโลกในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กๆอยู่ ไปแล้วครับ ผู้ทำ Apple บอกว่าทำไมเราจะต้องทำโทรศัพท์เหมือนคนอื่น เราไม่มีแป้นพิมพ์ทำได้ไหมเราจะทำแตกต่างจาก BlackBerry ทำได้ไหมทำได้ Apple ยังเป็นอันดับหนึ่ง ชีวิตเราล่ะ เราไปทางไหนเราทำอะไรคำถามที่ดีจะพาเราไปถึงชีวิตที่ดี เราจะผลักดันคนในครอบครัวเราจะมีครอบครัวที่น่ารักอย่างไรให้เข้ามาในพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้ามีสอนเรื่องชีวิตมนุษย์ครอบครัวความรักการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร ผมจึงอยากจะฝากท่านทั้งหลายไว้ว่า จุดพลังใจตอนนี้อยากจะจุดพลังใจของท่านให้ท่านเริ่มต้นแชร์ให้ท่านเริ่มต้นถามคำถามให้ท่านเริ่มต้นเขียนเข้ามาหาคำตอบในชีวิตของเรา เรายินดีที่จะปรึกษาท่านเรายินดีจะช่วยท่านเรามีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะบอกว่าพระเจ้ามีจริงไหมมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรพระเยซูคริสต์เป็นใครลองถามคำถามพวกนี้แล้วลองเรียนดูครับมันไม่เสียหลายถ้ามันดีจริงถ้าพระเจ้ามีจริงคุณจะได้รับความสุขชั่วนิจนิรันดร จากใจของพวกเราที่เป็นชาวจุดประสงค์แห่งชีวิตจากใจของพวกเราที่เป็นชาวคริสตจักรของพระคริสต์จากใจของพวกเราที่อยากที่จะตั้งคำถามว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร เราตายแล้วไปไหน เราจากโลกนี้เราไปไหนคำถามนี้ได้คำตอบยังไงครับ ต้องติดตาม ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรท่าน จากผมทีมงานจุดประสงค์แห่งชีวิตและผมวีรกิจโชตินุกูลเพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาทำไมครับพระเจ้าทรงดีพระเจ้ารักเรามากครับตั้งคำถามครับ